ลูกศิษย์ลูกหาว่าจะมีที่พึ่งทางไหนนะครับปีกว่าผมไปเจอเฟซแม่ติ๋ว เลยทักมานะครับว่า แม่ติ๋วยังทำอยู่หรือเปล่านะครับวันนี้ ไปทำคลิปที่ไหนนะครับ ผมทำแล้วได้ผลก็ต้องมาทำซ้ำนะครับค่าครูที่นี่นะครับ300 บาทเดี๋ยวผมจะคุยกับแม่ติ๋วก่อนแล้วก็จะมา ทำเส้นด้วยนะครับเพราะว่าทำที่นี่ ได้ผลนะครับไอ้คดีต่างๆที่ใครหัวเราะเยาะผมนะครับรอดนี่เดี๋ยวก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามีมินะพุทธตังโสอิโสตังพุทธติปิขออนุญาตแต่งเส้นท่านผู้นี้ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ
เดี๋ยวก่อนแต่งเส้นนะครับแม่ติ๋ว
ค่ะ
ผมคือเพื่อไขข้อสงสัยผมจะถามทุกที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่าครูแม่ติ๋วใช้ได้เท่าไหร่
ใช้ได้100 เดียว อีก200เอาไปทำบุญที่วัดสันต้นพึ่งตอนนี้เจดีย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
วัด สมโภชยัง
เจอสมโภชปีหน้า
เราก็สงกรานต์ป่ะ
สงกรานต์เลยค่ะ
ผมจะได้ติดไปด้วย
ใช่
คือ
สงกรานต์มีสมโภชปีหน้าเลยค่ะ
รับปากไว้ตั้งอาจารย์แอดอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ตอนอยู่ไม่ได้ไป
ยอดทองคำขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
พี่ติ๋วจะใช้เงินได้1 ใน
ได้ 100ค่ะได้100
3
เดียว
ครับ
ค่ะ200นี่ก็เอาเข้าทำบุญบางที
ครับ
ไป สำนักที่เขาอะไรลงศพอ่ะ
ครับบริจาคทำบุญลงศพให้
ทำบุญลงบริจาคลงศพด้วย
ครับ
ซื้อข้าวสารแจกด้วยค่ะ
สบายใจได้นะครับเงินที่มาทำพิธีนี้นะครับ
ค่ะ ใช่
ค่าที่ไหนเขาเก็บ
100 บาทเนี่ยเอามาไว้เป็นค่าพวงมาลัย
ค่าพวงมาลัย
ค่าพวงมาลัยที่จัดเตรียมให้
ครับ
ค่ะ
พี่ติ๋วถ้าใช้หมดเนี่ยอาจารย์แอดบอกว่าไง
ไม่ได้เพราะว่าต้องทำบุญเข้าตัวเลยของสิ่งเหล่านี้จะเข้าตัวเราต้องแบ่งช่วยเหลือคน
จะเข้าตัวเหรอ ครับผม ทุกสำนักจะที่ผมไปทำมาทุกสำนักจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ นี่จะเป็นค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
ยิ่งเอาไปใช้เลยเนี่ยยิ่งเข้าตัวเลยทันทีเลย
ครับ
ค่ะเพราะว่าคนที่มาหาเราทุกคนนี่เขา จะมีสภาวะว่าลำบากใจทุกข์ใจ
ครับ
มีแบบทุกข์ใจถึงมาหาครูบาอาจารย์
ครับ พี่แม่ติ๋ว300 บาทนี่ทำมากี่ปีแล้ว
ทำมากี่ปีก็แม่ติ๋วอยู่กับอาจารย์มา35 ปีอะค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
300 บาทเมื่อก่อนมันแพงนะครับแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือทางช่องนะครับจะไปทำคลิปให้เฉพาะสำนักที่มีค่าครูสัก500หรือไม่เกิน1,000แต่ถ้าสำนักไหนที่มีค่าครูแพงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทำให้นะครับตรงๆเลยอ่ะแม่ติ๋วที่นี่อยู่ตรงไหนของกรุงเทพ
ค่ะ ที่นี่ก็คือซื่อตรงคอนโด
ซื่อตรงคอนโด
ถนนรามอินทรา
ครับเข้าได้2 ซอย
ซอยเข้าได้ซอย125กับ127
ครับผม
ค่ะมีนบุรีกรุงเทพค่ะ
นี่นะครับเบอร์โทรเบอร์นี้
แล้วที่มีเบอร์โทร 081 911 9075
นี่นะครับ
ถ้าตามเพจก็ได้อ.บูรพาผดุงไทย
ครับ
หรือไม่ก็ตามรอยบูรพา ถ้ามีงานมีอะไรสำคัญก็จะแจ้
ในเพจ
งทางเพจเลย
ครับ
ค่ะ
อย่างกับในวันจันทร์
วันจันทร์ที่จะถึงนี้
ครับ
วันจันทร์ที่27 ค่ะ
ครับ จะมีพิธี
จะมีพิธีอาบน้ำเพ็ญของเราเนี่ยจะจัดทุกปี
เดี๋ ยวเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าอาบน้ำเพ็ญจันทร์สอนจันทร์ดียังไงนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ติดต่อมาทางเบอร์หรือมาร่วมงานได้เลย
มาร่วมงานได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเดี๋ยวผมจะคุยกับ แม่ติ๋วอีกทีหนึ่งว่าอะไรนะครับแม่ติ๋ว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมแต่งเส้นไปสมัยอาจารย์แอดบูรพาตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรนะครับ
ค่ะ
คดีความเรื่องพระสมเด็จผมกระเด็นไปเลยนะครับ <laughs> แล้วคดีผมที่พัทยากับเซียนพระก็กระเด็นอีกนะครับ คือ ถ้ามาแต่งเส้น300 บาทแล้วทำให้บางไอ้ที่หนักกลายเป็นเบาที่เบากลายเป็นไม่มีนะครับ มาเถอะครับนี่เดี๋ยวผมจะ แม่ติ๋ว
ขออนุญา
ครับ
ต เส้นของคุณไตรเทพนะคะบอกได้ไหม
อย่าบอกเยอะนะบอกได้บอกได้บอกได้แล้วกันครับ
จริงๆนะเส้นชีวิตเนี่ยขาดไป
ครับ
ค่ะขาดไปตั้งแต่สมัยอาจารย์อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าก็จะมีเส้นวาสนาค้ำมาอยู่
ครับ
มีเส้นวาสนาค้ำต่อเส้นชีวิตอยู่
ครับ
เส้นชีวิตที่หายไปนี่มันก็อาจจะมีเรื่องอุบัติเหตุ
ครับ
ทำให้เกิดมีอุบัติเหตุหลายสิ่งหลายอย่างแต่ตอนนี้คุณไตรเทพมีเส้นกากบาทที่ฝ่ามือ
อย่าด่าผมมากนะครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มกันป้องกันภัยให้อยู่นะคะ
ครับ
ในช่องท้องของคุณไตรเทพนี่ก็จะมีปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อเป็นลมกรดไหลย้อนเกี่ยวกับท้องนี่มีหมด
ครับ
ผู้ชายอาจจะมีแบบฉี่กระปิดกระปอยหรือฉี่ขัดก็จะอยู่ในท้องเกี่ยวกับช่องท้องเลย
ให้แม่ติ๋วดูดวงให้ด้วยนะครับดูเพื่อ
ค่ะ
การดูดวงนะครับ <coughs> คุณต้องถามเรื่องสุขภาพเป็นหลักก่อนนะครับ
ค่ะสุขภาพเป็นหลักค่ะ
ไอ้เรื่องคู่ครองเรื่องอะไรนะเอาไว้ที่หลัง
ค่ะ ของคุณไตรเทพเนี่ยก็จะมีเส้นเสน่ห์มหาเสน่ห์เขาจะมีเส้นตรงนี้มีมหาเสน่ห์อยู่ตรงนี้
แม่ติ๋วตรงนี้ขอเน้นอีกทีนะ
ค่ะอันเนี้ยเส้นมหาเสน่ห์ที่อยู่ในตัวเป็นคนที่
ครับ
คนรักใคร่เอ็นดู มีคนที่คอยอุปถัมภ์ตลอด
ครับ
ค่ะแล้วก็เด่นสุดก็คือเส้นอันนี้ก็คือเส้นมหาอำนาจ
ครับ
คำว่าอำนาจนี่ก็คือเราทำอะไรนี่สบายเรามีอำนาจต่อรองทุกสิ่งทุกอย่างได้
ครับ
ค่ะ แล้วก็การเงิน เส้นการเงินเนี่ยขึ้นมาอย่างสวยงามค่ะ แต่นี่อันเก่านี่คดีความนะ
อันนี้ขอ
แต่ว่ามันจางไปแล้ว
อันนี้สำคัญนะครับ
เส้นคดีความ ค่ะ อันนี้มันจางไปแล้ว
เส้นคดีความกับเส้นโรคภัยไข้เจ็บนะครับพยายามให้มันมีน้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะสำคัญ ค่ะ
ครับ
อันนี้มันจางถ้ามันจางก็คือเราก็ปลอดภัยแหละทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
แต่ว่าถ้ามันยังแข็งอยู่แข็งแรงอยู่เน้นความเข้มอยู่ก็ยังมีต่อแต่นี่มันจางหมดแล้วค่ะ
ครับ โอ้ต้อง อาจารย์แอดครับขอบคุณครับที่ทำไว้ให้
ค่ะอาจารย์ บูรพาท่านทำไว้ให้ด้วยแล้วก็คุณไตรเทพก็จะมีปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขามีอยู่นะคะแล้วก็มีเส้นคนอุปถัมภ์
<laughs> ครับ ครับ
เส้นคู่ก็มีแต่ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอก อยากได้เส้นอะไรมั่งเป็นพิเศษ
เอาเส้นขี้โรคออกไปดีกว่า
โรคภัยไข้เจ็บนะ
โรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ค่ะ อ้าวอันไหนไม่ดีก็ออกไป โอ้ยตอนนี้เขาเป็นเส้นเป็นเฮงนะคะตอนเนี้ย ความเฮงบังเกิดกับคุณTraiThepแล้วตอนนี้
ขอให้คนติดตามเพิ่มเป็นล้านหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่
ผมยังติดสินบนอยู่เลยแม่ติ๋ว
อ๋อ
จะ ไปฉายหนังข้ามแม่น้ำที่พิษณุโลก
อืม
700,000 แล้วยังไม่ได้ทำเลย
<laughs>
ก็คือผ่อนผันเจ้าผ่อนผันอะไรนะคนแก้บนก่อนว่าสักล้านหนึ่ง
อ๋อ ขอให้ได้ล้านหนึ่งใช่ไหม
ครับ นี่
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
7.7 แสนกับอีก 40,000
ปาดโอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เป็นความจริงแล้ว
ครับ
อ้าวนี่แต่งเส้นชีวิตให้มั่นคงแข็งแรงยั่งยืนอยู่เย็นเป็นสุข โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เกิด เส้นวาสนา
มีดเหมือนคมนะครับแต่ไม่คมนะครับ ตอนลากเนี่ยเราจะไม่รู้สึกคมนะครับแต่ตอนขูดเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามีดคมนะครับ ตอนที่ลากเส้นลงไปนี้มีดรู้สึกไม่คมนะครับ แต่พอขูดซ้ายขูดขวานี้เราจะรู้สัมผัสได้ว่ามีดมีคมนะครับ เพื่อตอบข้อสงสัยกับ FC นะครับว่าจะเกิดเลือดไหมนะครับ ตอนขูดก็แปลกดีนะครับไม่คมนะครับ แต่ตอนปาดข้างปาดซ้ายขวาเนี่ย เราต้องเข้าใจได้นะครับว่าเข้าแน่นอนแต่ไม่เข้านะครับ
อีกหน่อยจะได้ดังไปแต่งไปทำคลิปต่างประเทศมา
ครับเฮ้ย
จริงๆ
แม่ติ๋วพูดเหมือนเห็นเลยเนี่ย
ใช่ไหมจะต้องทำคลิปต่างประเทศนะเพราะเส้นทำเส้นต่างประเทศขึ้นแล้ว
เส้นไหนแม่ติ๋ว
เส้นนี้ค่ะ เส้นเดินทางต่างประเทศ
โอ้เฮ้ย นี่นะครับ
เส้นเดินทางประเทศ
วันอาทิตย์นี้จะไปอินเดียนะครับ แล้วก็กลับวันอาทิตย์นะครับ
ต่างประเทศไปทำคลิปเหรอคะ
เฮ้ย ไปทำคลิปต่างประเทศ นี่นะครับ สำหรับคนที่มีอายุเยอะนะครับผมแนะนำให้แต่งเส้นที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อันนี้เป็นอันดับแรกนะครับการดูดวงไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนนะครับ เขาบอกได้นะครับพื้นดวงแต่ละคนว่าอายุเท่าไหร่จะเป็นโรคอะไร เราก็ป้องกันให้มากป้องกันมากกว่าเดิมนิดหนึ่งนี่ผมขอเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเป็นธรรมดา เป็นพิเศษ ไม่ให้เกิดขึ้นนะครับนี่ อัศจรรย์ใจนะครับหลายคนที่มาผมมาทำคลิปมาทำแต่งเส้นนะครับลายมือที่ขาดก็จะต่อนะครับลายมือที่เป็นเส้นโรคภัยไข้เจ็บนะครับจะเบาบางนะครับ
เน้นต่างประเทศให้อีกหน่อย
นี่นะครับ
เส้นผู้ใหญ่สนับสนุนมีคนอุปถัมภ์
ครับ
เส้นมหาอำนาจ
นี่ครับตอนที่กรีดลงไปนะไม่รู้สึกคมนะครับแต่ตอนที่ปาดข้างๆซ้ายข้างขวานะครับ สัมผัสนี้ทำให้รู้ว่าถ้าโดนเข้าจริงเข้านะครับนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิมินาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติปิอิเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิมินาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธติปิเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติ อ้าวลงนะหน้าทองหน่อย
ใครเห็นนี่ต้อง ดูทุกคลิป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิมินาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติปิ โอมอิทิโยกาละนิโยชาโตชาโตเอหิสัมมาคาคามะ นะเมตตาโมปานีพุทธยินดีทายหนูยาลักไข่ด้วยนะโมพุทธยะ โอมจะเสกหน้าทองให้หน้าเหมือนแสงฟ้าหน้าเหมือนแสงทองคิ้วทั้งสองยกมือพนมยกธงขึ้นไหว้ชายหญิงทั้งหลายจงมาหลงรักปักใจเสน่หาโอมสิทธิคูสิทธิสว่างโหม จงบังเกิดเป็นณหน้าทองเอารวยสาธุ
นี่นะครับก็จะใช้เวลาประมาณ15
สาธุ
นาที
ค่ะ
ครับใครอยากได้เส้นไหนหรือจาก
บอกได้เลยค่ะเดี๋ยวจะทำ
เส้นที่เป็นอุปสรรคนี้ทาง
จะแก้ให้หมดเลยค่ะค่ะเส้น
จะแก้ให้อยู่แล้ว ไม่ต้องบอกก็แก้ให้อยู่แล้ว
ไม่ต้องบอกก็แก้ให้หมดแล้วถ้าเห็นอย่างเช่นคดีความ ปวดหลังปวดเอว
โรคภัยแค่ อุบัติเหตุอะไรเงี้ย
อุบัติเหตุช่องท้องมีแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแก้ให้หมด
ครับผม จะแก้ให้ก่อนโดยไม่ต้องบอก
ค่ะ ค่ะโดยไม่ต้องบอกแต่ว่าอันไหนที่ควรจะระวังก็จะบอก ค่ะอันไหนควรจะระวังก็จะบอก
ครับผม ครับ
แล้วก็แต่งเส้นเสร็จแล้วให้ไปใส่บาตรด้วยนะคะ
ตอนเช้า
ตอนเช้าใส่บาตร3 องค์
ใส่3 องค์
3 องค์
ควรจะ3องค์
ควรจะ3 องค์เพราะว่าเราจะมีใบแต่งเส้นให้เรียบร้อยเลย
แต่ อ๋อ
ให้ไปใส่บาตร
ไหนนั้นใบแต่งเส้นไหน
หยิบใบแต่งเส้นมาก่อน
นี่นะครับ
เอาใบแต่งเส้นกับใบใส่บาตรมาให้ด้วยจะได้เห็น
อันนี้พกกลับไปบ้านเลย
ใบใส่บาตรนี่พกกลับไปบ้าน
นี่
ใบแต่งเส้นนี่ก็จะ
เผื่อคนลืมนะครับว่าพี่ติ๋วแม่ติ๋วอ่านให้ฟังหน่อยแต่
อันนี้ใบแต่งอันนี้ใบใส่บาตรนะคะใส่บาตรเนี่ยก็คือมีกล้วยน้ำว้าดิบ2
ครับ
ลูกต่อแผ่นทอง1 แผ่นและเงิน12 บาทนะคะ
ใส่ไป
ใส่พระตอนท่านบิณฑบาตใส่ไป3 องค์
เอ้ยบ้านผมพระมา
มากกว่า3
พระมาองค์เดียว
ใส่3 วันติดกัน
มันจะมีพวกศรีธนนชัยถามว่าถ้ามาองค์เดียวจะทำไง
ใส่3 วันติดกัน
สามใส่3 วันติดกัน
ติดกันค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้แล้วก็เราใส่ข้าวปลาอาหารได้ปกติค่ะ
ปกติ แล้วเงิน 12 บาทนี้ใส่
อันนี้ เงิน 12 บาทใส่พร้อมกับ แผ่นทองนี่เลย
เกินได้ไหมพี่ติ๋ว
ใส่เกินก็ได้แต่ว่าไม่ต่ำกว่า12 บาท
ไม่ต่ำกว่าใส่เกินได้นะครับใส่ 20 บาทได้นะครับแต่ไม่ต่ำกว่า12 บาท
ใช่ค่ะ ได้ค่ะไม่ต่ำ 12 บาทนะคะก็เวลาเรามาแต่งเส้นนี้เราจะให้กรอก
ครับ
วันที่เรามาเคยมาหรือยัง ชื่อนามสกุลอาชีพนะคะวันเดือนปีเกิดของเราเวลาตกฟากเท่าที่เราจำได้
ครับ
ที่อยู่ก็ที่อยู่เราปัจจุบันนี้เบอร์โทรแค่นี้ใครเป็นคนแนะนำมา
เบอร์โทรศัพท์ครับ ครับ
แล้วก็การแต่งเส้นลายมือเนี่ยเราอยากได้เส้นอะไรบ้าง มันมีอยู่ในนี้ให้เราหมดเลย
เฮ้ยอย่างนี้มันดีทุกเส้นนี่ผมขอครอบจักรวาล
บางคนครอบจักรวาลเลยเอาถูกทุกข้อ
คือขอได้ทุกข้อนะครับ
ใช่
แต่จะให้เน้นไหน
บอกได้เลย
ใครเน้นเส้นอยากมีลูก
ใช่
ไอ้คนที่ไม่อยากมีลูกก็บอกได้นะครับ
ใช่
ไม่อยากพอมีลูกแล้วเขาก็บอกได้เหมือนกัน
ใช่
เมื่อกี้มีคนบอกว่าไม่เอา
ไม่เอา
ไอ้เส้นที่มีคู่แล้วเนี่ย มีคู่แล้วก็จำเป็นต้องแต่งเพราะ
ต้องแต่งให้ดี
ให้ดีกว่าเดิม
ให้ศีลเสมอกัน
ครับ
ทำให้ศีลเสมอกันบางคนศีลไม่เสมอกันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกัน
ตอนแรกๆก็เสมอกันดี พอไปสิ่งไม่เสมอกัน คือสิ่งเหล่านี้ควรทำตั้งแต่ก่อนไม่เกิดปัญหาเกิดปัญหาแล้วมันแก้ยาก
ใช่ใช่ แก้ยากค่ะ
นี่นะครับ พี่ติ๋ว วันจันทร์ที่27
ใช่ค่ะวันจันทร์ที่27เนี่ยลูกยกสังมาให้ดูหน่อยสิ
คลิป เดี๋ยวเราจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวอีกคลิกหนึ่ง
นี่นะครับติดต่อแม่ติ๋วตามที่เบอร์ที่บอกนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณสวัสดีครับแม่ติ๋วครับสวัสดีครับ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ไปไหว้ทางโน้นก่อน เนี่ย